สวัสดีคนราศีมิถุนทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับสู่ Message Tarot by Ta ค่ะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ อุ้ย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีกันค่ะ เรามาดูกันว่าเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ในเดือนมกราคม ของคนราศีเมถุนค่ะ จะมีเรื่องอะไรบ้างคะ มาเริ่มเมาท์มอยสายไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ โอ้ มาถึงพลังงานก็คือเดอะซันเลยเหรอทุกคน คุณอยากประสบความสำเร็จบางเรื่อง แต่คุณยังมีความใจร้อนอยู่หรือเปล่า ตอนนี้นะคะ คือ หรือคุณยังไม่พอใจ กับชีวิตตอนนี้อะ คุณอยากมอบความสำเร็จเนี้ยให้กับคนที่คุณรักอะ ไม่ว่าเขาจะเป็นลูก เป็นพ่อ เป็นแม่ หรือเป็นคนในครอบครัว หรือเป็นคุณแฟน คุณสามีภรรยาก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้เหมือนกับว่า คุณยังติดอยู่ในวังวนบางอย่าง ที่ถูกชักจูงด้วยความคิดลบหรือเปล่า คือมีความใจร้อนเนี่ย เวลาที่เราไล่ล่านะคะ อยากประสบความสำเร็จไวๆอะ มันจะมีความคาดหวังเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้ส่งความอยากออกไป ฉันอยากสำเร็จ ฉันอยากสมหวัง ฉันอยากเก่งขึ้น เพื่อฉันจะไปทำให้พ่อแม่เห็น คราวเนี้ยเหมือนกับพลังงานของคุณน่ะ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ ตัวตนของคุณที่คนอื่นเห็นน่ะ เขารู้สึกว่าคุณแบบ มีดีทุกอย่างเลยในชีวิตอะ เก่งเนาะแบบทุกๆเรื่องแบบประสบความสำเร็จหมดเลย ครอบครัวก็น่ารัก การงานก็ดี ความรักก็ดีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันแบบ ในมุมมองของคนอื่นน่ะ เป็นแบบนั้น แต่ในมุมมองของคุณน่ะ คุณรู้สึกไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย อันเนี้ยก็ต้องถามตัวเองว่า คุณ อยู่ด้วยความคาดหวังของตัวเอง ด้วยไหม หรือคุณอยู่ด้วยที่เราแบบคาดหวังโดยคนอื่น เช่นแบบคนที่ คนที่ทำร้ายเราได้เก่งที่สุดเนี่ย คือคนที่เรารักหรือตัวเราเอง เสียงที่มีผลกระทบกับชีวิตคุณที่สุดคือเสียงของตัวเอง วันนี้อาจจะลองดูว่าคุณ ส่วนใหญ่เราพูดในสิ่งที่เราไม่อยากได้มัน เช่น ฉันโง่ ฉันไม่เก่ง เนี่ยเราไม่อยากได้มันเลย แต่เราปรารถนาเป็นคนที่ที่เก่งขึ้นนะ เราปรารถนาเป็นเดอะซันนะ หรือมอบสิ่งดีๆให้กับใครที่เรารักเนี่ย แต่เรายังมีความคิดบางอย่างที่ยังมีข้อจำกัดอะค่ะ เชิงลบกับตัวเองอยู่ไหม ร้อนรนรีบร้อนรีบเร่งหรือเปล่า ทุกๆอย่างมันเชื่อมโยงกัน ถ้าคุณยังใจร้อน แล้วคุณยังคิดลบอะ เฮ้ยเงินมันหายากนะ ก็ต้องเปิดโหมดไล่ล่าไปตลอด แต่ถ้าคุณเริ่มที่จะเชื่อแบบใหม่ แล้วเริ่มคิดแบบใหม่เป็นเชิงบวกอะค่ะ ไม่ได้บอกว่ามันจะดีขึ้นในวันสองวัน แต่มันจะดีขึ้นแน่นอน ถ้าคุณทำไปเรื่อยๆ ถ้าคุณปรารถนาที่จะก้าว ขึ้นสูงในโลกนี้ให้ได้อะ คุณจะทำแบบนั้นได้ก็ต่อเมื่อ รู้จักเหยียบความกระวนกระวาย ความกลัว และความวิตกกังวล เอาไว้ใต้ฝ่าเท้า ถ้าทุกอย่าง ยังอยู่เหนือฝ่าเท้าของคุณอยู่ คุณต้องฝึกให้มันอยู่ใต้ฝ่าเท้าให้ได้ และคุณจะทำทุกอย่างสำเร็จได้ แน่นอนนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ คือแบบ แรง แรงมาก หรือ หรือคุณแบบ เออ มันไม่มีเวลาแล้วคุณตาแบบต้องการที่จะสำเร็จไวๆเพื่อแบบนู่นนี่นั่นนะคะ เริ่มจาก มุมมองแห่งการขอบคุณก่อน ถ้าเราเริ่มจากตรงไหนไม่ได้ เริ่มจากการขอบคุณตัวเองก่อน ยิ่งเราขอบคุณเรายิ่งมีมากขึ้น แต่ว่าเราต้องอยู่ในคลื่นนี้ตลอดเวลาค่ะ ไม่ใช่ทำวันสองวันเราไม่ทำนะ ต้องเป็นคนนั้นก่อน เมื่อเราจะมีความคิดเชิงบวก แสดงว่าเราต้องทำซ้ำทำซ้ำจนเกิดเป็นความเคยชิน หรือเราจะมีเรื่องที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตอะ มันต้องเกิดจากความคิดบางอย่างที่มันซ้ำซ้อนนะคะ บ่อยๆบ่อยๆจนเกิดเป็นความเคยชิน แล้วทุกๆอย่างมันจะผ่านไปด้วยดี ทุกๆวันที่เราอยู่บนโลกเนี้ยเราก็ต้องฝึกตัวเอง ฝึกที่จะไม่เกลียดคนอื่น ฝึกที่จะไม่ตัดสินคนอื่น เพราะมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยทุกคน เพราะเราอะสนใจคนอื่น ถ้าเรายังแบบเรายังเกลียดคนอื่นอยู่ หรือเรายังแบบ ให้อภัยไม่ได้ ฉันเกลียดมัน ตัวเราแบกไว้ทั้งนั้นทุกคน แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะทำได้ในวันสองวันนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ทุกๆอย่างมันจะผ่านไปเมื่อคุณมองเรื่องที่มันห่วยแตกเรื่องที่แย่ หัดมองให้มันเป็นเรื่องตลก อืม มันเป็นเช่นนั้นแหละทุกคน ไม่ใช่ว่าตาตาไม่เจอเรื่องแย่ มี โอ้ มีทุกวัน แต่อยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะมองหรือใช้มุมมองของเรามองยังไงอะค่ะ มาดูสีเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ของคนราศีมิถุนเนี่ย ในเดือนมกราคม จะมีเรื่องอะไรบ้างคะโอ้ พลังงานตัวตนกับพลังงานที่เกิดขึ้นไม่เหมือนกันเลย คุณสร้างสมดุลในชีวิตดีมาก มกราคม บางคนได้เดินทาง ย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงานไปต่างประเทศ บางคนได้เงิน บางคนถูกหวย หรือได้โอกาสดีๆ โอกาสในหน้าที่การงานที่จะประสบความสำเร็จ ใครรองานมีสิทธิ์ที่คุณได้งาน เย่ไว้เลย ฉลองไว้เลยนะคะ ได้ไม่ได้อะ ทุกเรื่องที่คาดหวังเนี่ย ลองถามตัวเองก่อนนะคะว่า เราอยากไหม ถ้าคุณไม่อยากอะ มันจะเป็นตามที่ไพ่ขึ้น สำเร็จไม่สำเร็จไม่ต้องถามใครเลยค่ะ มาถามก่อนว่า energy ของเราเป็นอย่างไร คุณจะสมดุลมากเลยอะ คือมัน มันดูเหมือนง่ายนะ แต่มันยากโคตรๆเลยทุกคนที่แบบเราจะให้พลังงานของเราอะ มันเป็นอย่างเงี้ย ตลอดเวลา ปกติอะ เวลามีเรื่องลบๆมาฉุดใช่ไหมคะ แล้วแบบ หรือแม้กระทั่งเราไปแบบ ไปดูเสพข่าวดาราเนาะที่เป็นเชิงลบ เรื่องดราม่าของเรา ของเขาเป็นเรื่องดราม่าของเราเฉยเลย เนี่ย คุณก็จะจมอย่างเงี้ย ทั้งวันอะ ลึกอีก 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 ซึ่งพอตอนที่เลิกดูก็มาถามตัวเองว่าทำไปทำไมวะ <laughs> อย่างเงี้ย มันจึงต้องเป็นอย่างนี้เนาะ การรู้เท่าทันตัวเอง พลังงานของคุณอะไรเงี้ยค่ะ แต่คุณจะเป็นอย่างเงี้ย ในเดือนมกราคมอะ ได้เดินทางด้วยนะ แล้วก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นน่ะ ราวกับเซอร์ไพรส์จริงๆ ไม่เหมือนกับตัวตนที่คุณเป็นอยู่เลย ยินดีด้วยนะคะ ชนะ ไม่ว่าเรื่องอะไรคุณถือธงแดงมาแล้วอะ ธงแดงนี่ไม่ใช่ red flag แต่เป็นธงของผู้ชนะ ควบม้ามาแล้วไม่ยอมแพ้ด้วย สิ่งที่คุณสู้อยู่ ถ้าคุณไม่ยอมแพ้เนี่ย คุณสำเร็จไปแล้วนะคะ เนี่ย ถามว่าเรื่องเงินมีให้ใช้ไหม มี เรื่องงานเป็นยังไง บางคนอาจจะได้โปรเจกต์ใหม่ บางคนทำงานแบบใหม่ๆกับตัวเองนะคะ เนี่ย เริ่มใหม่ๆ เริ่มเดินทาง อืม มาดูสิ ไพ่สำหรับนี้หล่นเยอะจัง เอาแล้ว หนึ่งเหรียญ หนึ่ง เอ้ย หนึ่งเหรียญ หนึ่งไม้ หนึ่งดาบ อะไรกันเนี่ย คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ ไม่ต้องคิดมากนะคะ เขาบอกไม่ต้องคิดมาก มันจะมีสิ่งบางอย่างที่มามอบให้คุณอยู่ข้างหลัง แต่คุณจะแบบ คุณจะเห็นนะ คุณจะได้รับข่าวดีนี้นะคะ เนี่ย ไม่ต้อง ได้สำหรับคือ The Magician ไม่ต้องคิดมาก ปล่อยวาง ปล่อยมันไป มีการเริ่มต้นจริงๆ สำหรับคนราศีเมถุนในเดือนมกราคม เหมือนกับเดือนใหม่ มกราต้นปีเริ่มใหม่ วางแผนชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะทำให้สำเร็จตามแผนใช่ไหม แล้วก็อีก อีก อีกมุมนึงก็คือแบบ อาจจะมีบางอย่างที่เป็นข่าวดีที่มายื่นให้คุณก็จงมองเห็นให้ได้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นความคิดบางอย่างที่แบบปิ๊งแวบขึ้นมา ให้คุณลงมือทำบางอย่าง เพื่อให้คุณไปถึงความสำเร็จนั้นได้โดยไว แล้วก็มองเห็นว่าคุณจะมีการได้พักผ่อนหรือว่ารีชาร์จฟื้นฟูอะพลังงานของคุณให้ฟื้นกลับมาด้วย ความรู้แน่นมากนะคะ ใครที่จะเรียนอะไรเนี่ย หรืออยากจะใช้ความรู้ อยากจะเปล่งแสง อยากจะฉายแสงเนี่ย มกราคมคือเดือนของคนราศีเมถุนแน่นอนค่ะ ไพ่ไม่ได้มีอะไรที่ดูแบบแย่เลยอ่ะ โอ้ มีแต่ชนะ เริ่มต้นโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ เริ่มต้นปีใหม่ ด้วยการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตบางอย่าง ยินดีด้วยค่ะ อย่าคิดมากจนเกินไป ทำทุกๆวันเท่าที่คุณทำได้นะคะ แล้วก็ทำตัวให้สอดคล้องก็คือว่า อย่าไปคิดในสิ่งที่ไม่อยากได้ เท่านั้นเลย ขอลงลึกเรื่องงานหน่อยได้ไหม เรื่องงานคนราศีเมถุนเป็นยังไงคะ เห็นไหม ไปเริ่มงานที่ใหม่หรือเปล่า โหเงินเงินเยอะอะ ได้โบนัสแน่เลย โอ้ได้หรือว่าได้ข่าวว่าเออได้โบนัสเท่าไหร่นะคะ โอ้เรื่องงานดีนะคะ ดีมากเลยอะ ประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับ จากคนอื่น คนอื่นให้การยอมรับนับถือคุณ ได้เลื่อน ได้เดินทาง ได้ย้ายงาน มีตำแหน่งใหม่ ครอบครัวแฮปปี้กับงานนี้ ตอนแรกอาจจะยังรู้สึกว่าไม่โอเคเท่าไหร่ แต่พอหลังๆมา อุ๊ย โอเคมากเลยอะ เนี่ย คุณจะแบบไปเปล่งประกายในที่ทำงานใหม่ หรือบางคนทำงานธุรกิจส่วนตัวก็จะเปล่งประกายในงานกับครอบครัวนี่แหละ คิดโปรเจกต์บางอย่างโดดเด่นมากๆนะคะ อืม ดีมาก เรื่องของความรักใครก็ได้ค่ะ ในเดือนมกราคมเป็นอย่างไรคะ บางคนอาจจะได้เดินทางไปหาคนที่รัก หรือเดินทางไปกับคนรักด้วย ก็ได้ค่ะ เช่นบางคนน่ะ ทำธุรกิจร่วมกันเนาะ แล้วมีการเดินทางไปดูงานอะไรอย่างเงี้ย หรือเอาง่ายๆคือว่า ไม่ต้องใหญ่โตก็ได้ บางคนน่ะตาเห็นคนที่เขาขับแกร็บอะ เขาพา ภรรยาพาลูกไปด้วยก็น่ารักดีนะคะ น่ารักดีก็ น่ารักดีอะ เนี่ยเดินทางแบบนี้ก็ได้ มีการเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันตอนทำงาน บางคนก็จะได้ไปต่างประเทศเลย ไปทำงานร่วมกับแฟนที่นั่น ก็เป็นไปได้ แล้วก็ดู มีความสุขนะคะ อืม มีความสุขในการที่แบบ ได้อยู่กับคนที่รักไปด้วยอะ ได้ใช้ชีวิตด้วยกัน แล้วก็ได้เงินไปด้วยอะนะคะ อืม มีความสุขมากเลย ความรัก เรื่องของ การเงินล่ะ โอ้ The World มาจากงานจ้า โอ้โห มาจากงาน มาจากครอบครัว มีการใช้เงินไปกับครอบครัว มีการใช้เงินเกี่ยวกับการที่เกี่ยวกับต่างประเทศอะค่ะ พาครอบครัวไปต่างประเทศหรือเปล่านะ เนี่ย หรือการ ลงทุนบางอย่างในธุรกิจครอบครัวก็ได้ค่ะ ดูเหมือนจะเหนื่อยนะ เหนื่อยเหนื่อยใช้เงินเหรอทุกคน โมเมนต์นี้เป็นยังไงบอกตามมาสิ เหนื่อยใช้เงินเนี่ยเออ ดูเหมือนจะเหนื่อยกับกับการใช้เงินนะคะ เพราะเพราะว่ามีให้ใช้ใช่ไหมก็ยินดีด้วยนะคะใช้เงินแบบคนในครอบครัวนะคะ ดูบทสรุปสิ มีความสุข มีความสุขมาก บางคนลงทุนนะคะ เนี่ย บางคนได้เริ่มต้นจริงๆอะ อะไรใหม่ๆในชีวิตมีความสุขแฮปปี้ จิตใจก็มั่นคง การงานก็มั่นคง ธุรกิจก็โอเค ฝันก็เป็นดั่งฝันนะ เนี่ย เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆ sense intuition หรือสัญชาตญาณบางอย่างเปิด มีความสุขจังเลยในเดือนมกราคมนะคะ คนราศีมิถุน อืม คิดสิ่งใดก็ได้ตามนั้นล่ะ ฝันอะไรก็จะทำ ไม่ได้แบบฝันคิดอย่างเดียวแต่ไม่ทำจะเริ่มนะคะ คำแนะนำ คิดอะไรฝันอะไร ให้ลงมือทำ แค่คุณเริ่มต้น แล้วคุณรักเขาอะ ธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะ ก็สำเร็จไปแล้ว เพราะว่าเราทำด้วยความรู้สึก ที่ดี เงินก็จะมาหาเราอยู่แล้ว ส่วน อาจจะเป็นสำหรับบางคู่นะ นะคะ มีการเริ่มต้นคบกันไหม หรือถ้าไม่ได้เริ่มต้นเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณจะใช้เวลา ในเดือนมกรากับคู่ของคุณเยอะค่ะ แล้วก็แบบ คุยกันเยอะอะ มีความคิดบางอย่างเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ได้พูดคุยหารือกันเยอะ แล้วก็ เหมือนกับ เนี่ย คำแนะนำของเขาก็คือว่า ไม่ว่าคุณจะคิดอะไร ที่คุณนึกอยู่ ถ้ามันจะเป็นไปได้ นั่นคือคุณต้องลงมือทำไปด้วย คิดแบบเดียวไม่ได้ ลงมือทำด้วยนะคะ เริ่มเลย ด้วยความสุข สนุก แล้วทุกๆอย่างจะเป็นไปตามเป้าหมายที่คุณหวังนั่นเองค่ะ แล้วไพ่ Oracle ค่ะ ปล่อยให้ทุกอย่างเกิดขึ้นตามเวลาของมัน ถึงแม้ว่าทางที่คุณจะเดินไปอ่ะ คุณอาจจะไม่ได้รู้อะไรมากนัก นะคะ แต่ทุกๆวัน ทำเท่าที่คุณทำได้ แล้วก็เดินต่อไป แล้วก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ การประสบความสำเร็จ หรือสิ่งที่คุณหวังไว้อ่ะ มันจะก่อร่างสร้างตัวจากสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณคิดนั่นเองค่ะ อืม คุณจะได้ใช้ชีวิตปล่อยวาง สบายๆ ผ่อนคลายนะคะ ในช่วงเดือนมกราเนาะ อาจจะเป็นการไปท่องเที่ยวก็ได้ กับครอบครัวนะคะ ถ้าใครอยู่ในสายจิตวิญญาณเนี่ย เขาบอกว่าให้เปิดรับข้อความจากจิตวิญญาณของคุณด้วย ว่าแบบเวลาเลือกอะไรอะ แล้วนึกไม่ออกว่าจะเลือกอะไรอะค่ะ ให้ถามตัวเอง แล้วเดี๋ยวคุณจะได้รับข้อความตอบกลับในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะ ถ้าสมมติคุณจะต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แล้วคุณรู้สึกว่ามันแบบคุณไม่สามารถตัดสินใจได้เองอะค่ะ ลองถามตัวเองเนี่ยแหละ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวใช่ไหม คุณมีหลายๆแบบมากๆเลยที่อยู่รอบๆกายเราอะ ถ้าคุณเรียนรู้เกี่ยวกับมิติหรือว่าจักรวาลเนี่ย คุณมีทั้งยกตัวอย่างก็คือแบบเทพ เทวดาประจำตัวอย่างเงี้ยค่ะ หรืออื่นๆพลังงานอื่นๆมากมายที่อยู่ล้อมรอบคุณเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการ message อะไรจาก Divine Plan เนี่ย หรือจากความเชื่อของคุณอะลองถามดู เพราะฉะนั้นตามองเห็นภาพรวมอะนะคะ ของคนราศีเมถุนในเดือนมกราคมเนี่ย คุณจะไม่เหมือนพลังงานหรือ energy บางอย่างที่คุณเป็นตั้งแต่แรกเลยอะคุณจะได้เริ่มต้น เริ่มต้น เริ่มต้น แล้วก็มีสิ่งดีๆมากมายเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมกราคมอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ ฝากไว้ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจากความคิดตนเนาะ เปิดใจรับความเชื่อ เปิดใจรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ หรือตอนนี้เริ่มอะไรได้ก่อนก็คือแบบเริ่มจากการมีความสุขเลยตั้งแต่วันเนี้ย ไม่ต้องรอให้ได้อะไรมาก่อน แล้วถึงจะมีความสุข เราขอบคุณอะไรได้บ้างในชีวิต เริ่มตั้งแต่วันนี้ แม้กระทั่งลมหายใจ หรือตัวของคุณเองก็ขอบคุณได้เลยนะคะ นี่คือเรื่องราวของคนราศีเมถุนในเดือนมกราคมนะคะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by Ta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ วันนี้ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ